สวัสดีครับ รายการ Bug Diary ครับ ผมอู A&T Diary นะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้อ่าคลิปนี้ครับผมก็ได้ตัวอ่อนน้องด้วงตัวใหม่มานะฮะและในคลิปนี้นะครับผมก็ได้รับการสนับสนุนเหมือนเดิมครับผมจากบ้านด้วงบางเล็กนะครับ หรือสาย บี แอล นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นด้วง Megasoma Elephas Elephas นะครับ หรือในนามภาษาไทยที่ประเทศไทยเราเรียกกันคือด้วงช้างเผือกนั่นเองนะฮะ จากข้อมูลที่ผมได้มานะฮะ สาย บี แอล นะฮะ ตัวขนาดพ่อของเขาเนี่ยคือ หนึ่งร้อยสิบเก้า มิล โอ้โห ถือว่าเป็นด้วงที่ใหญ่มากนะ ส่วนตัวแม่อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด มิลลิเมตร โอ้โห นี่ถือว่าใหญ่มากนะฮะสำหรับด้วงตัวเมีย เกิดเมื่อวันที่เขาไม่ได้บอกครับ เขาบอกว่าเกิดเดือนเจ็ดผมก็ได้รับข้อมูลมาประมาณนี้อ่าตัวนี้เป็น ซี บี เอฟ หนึ่ง เอ่อ เรื่อง ซี บี เอฟ กับ ดับเบิลยู เอฟ นะครับ ผมจะเล่าให้ฟังในคลิปนี้เลยนะฮะ ซี บี เอฟ หนึ่ง เนี่ย ซี บี เอฟ ก็คือ C ก็คือ cross B ก็คือ B cross B นั่นเองนะครับ F คือการเข้าผสมพันธุ์นั่นเองนะฮะ ใน ซี บี เอฟ หนึ่ง ก็คือเป็นด้วงที่เกิดจากการเพาะพันธุ์ของมนุษย์นะครับ กับด้วงที่เพาะพันธุ์ของมนุษย์กับมนุษย์ด้วยกันเนี่ยครับ คือแลกเปลี่ยนกันแล้วก็มาเพาะข้ามสายพันธุ์กันก็เป็น เอฟ หนึ่ง แต่ถ้าผมเอาลูกชุดนี้นะฮะที่เกิดจาก ซี บี เอฟ หนึ่ง เหมือนกัน เป็นคอกเดียวกัน พ่อแม่เดียวกัน เป็นลูกจากคอกเดียวกันนั่นเองนะฮะ เอามาชนกันอีกก็จะกลายเป็น ซี บี เอฟ สอง ก็คือรุ่นที่สอง ก็คือรุ่นหลานนั่นเองนะฮะ ก็ประมาณนี้ ส่วน ดับเบิลยู เอฟ หนึ่ง อย่างเงี้ยครับ W ก็คือ worldwide นั่นเองครับ ก็คือมาจากนอกโลก <laughs> ไม่ใช่สิ มาจากสู่โลกกว้างนั่นเองครับ มาจากป่า หรือที่เราเรียกกันว่าตัวป่าที่เรียกง่ายๆนะครับ คือเป็นเอามาจากป่าเลย ไม่มีข้อมูลอะไรเลยเป็นศูนย์นะครับ เอามาเพาะก็จะเป็น ดับเบิลยู เอฟ หนึ่ง แต่ถ้าเป็นการเพาะเอาลูกกับลูกชนกันก็เป็น ดับเบิลยู เอฟ สอง ก็คือยังเป็นสายเลือดในป่าอยู่ดีนะครับ แต่ถ้าผมเอา ดับเบิลยู เอฟ หนึ่ง เนี่ย แล้วก็ไปหาซื้อจากข้างนอกที่เป็น breeder เหมือนกัน เอามาไขว้ก็จะกลายเป็น ซี บี เอฟ ประมาณนี้ครับ เอ่อ เบื้องต้นของศัพท์คำว่า ซี บี เอฟ กับ ดับเบิลยู เอฟ เรามาต่อกันที่จากอายุนะฮะของเขานะครับจะอยู่ที่ สอง ปีบวกลบนิดหน่อยก็คือประมาณ เจ็ดร้อยสามสิบ วันนะครับ พอๆกับไม่พอๆก็น่าจะเท่าๆกับด้วงเฮอร์คิวลิสเลยนะครับ นับตั้งแต่เกิดมาเนี่ยตอนนี้จากตอนนั้นถึงตอนนี้ก็ สองร้อยสี่ วันแล้วนะครับ ก็เหลือเวลาอีกครึ่งนึง <laughs> ก็จะเข้าดักแด้กลายเป็นตัวเต็มวัยที่ผมบอกว่าอายุตัวด้วงนะครับที่บอกว่า สอง ปีนั้นเป็นอายุของดักแด้นะครับจากไข่นะครับกลายเป็นตัวอ่อน แอล หนึ่ง แอล หนึ่ง ก็ L ก็คือเลเวลนะครับเขาจะนับเป็นเลเวลนะครับช่วงแรกก็คือเลเวลหนึ่งแต่ถ้าไปสักเดือนหนึ่งตัวเริ่มใหญ่ขึ้นนั่นเรียกว่าเลเวลสองก็คือ แอล สอง แล้วก็จนดูเพศได้ก็คือ แอล สาม นะครับไข่เนี่ยเป็น แอล หนึ่ง เนี่ยไปจนอีกสองปีเข้าดักแด้อันนั้นคืออายุดักแด้นะครับจากออกจากฟักเป็นดักแด้ใช้เวลา เจ็ดร้อยสามสิบ วัน แล้วจากดักแด้ฟักเป็นตัวอีกนะครับอีกหกสิบวันใช้เวลาแบบทำใจนิดนึงครับเรื่องระยะเวลาเราก็จะได้มองแต่ว่าอยู่ในกระปุกแบบนี้ครับแล้วก็เป็นหนอนวิ่งวนไปวนมาอยู่ในนี้นะฮะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูเจ้าตัวหนอนกันเลยดีกว่าครับว่าตัวอ่อนเขาจะใหญ่ขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าตัวมันเป็นยังไงไป อ่าอันนี้นะครับเรามาดูกันเลยนะฮะ อันนี้จะเป็นตัวผู้นะครับอันนี้ที่เขาเขียนไว้ข้างกล่องเดี๋ยวเราไปดูกันว่ารู้ได้ยังไงว่าตัวผู้ตัวเมีย ออกมาแล้ว อันนี้นะครับจากข้อที่สามก็คือหนึ่ง สองนี่นะครับนับหนึ่ง สอง นะครับแล้วก็ข้อที่สามตรงนี้นะฮะจะบอกเพศได้ก็คือมันจะมีจุดขาวๆฮะ ในกล้องไม่รู้เห็นไหมเอ่ยที่ปลายนิ้วโป้งเนี่ยครับข้างบนตรงนี้เห็นว่าปลายนิ้วทั้งสองข้างผมนะครับตรงกลางเลย จะมีจุดขาวๆเล็กๆอยู่ครับสังเกตกันนิดนึงนะฮะเพราะว่ามันดูยากครับแล้วก็ เราก็มาดูน้ำหนักเรามาดูน้ำหนักน้องกัน สามสิบห้ากรัม อ่าเดี๋ยวเราปล่อยใส่กระบะ กล่องเลี้ยงได้เลยนะฮะ อันนี้ผมจะเลี้ยงอยู่ในกล่องที่สิบสองลิตรนะครับอันนี้แมทสิบประมาณสิบสองลิตรขุดหลุมนิดนึงวางตรงกลางแล้วก็ เอาแมทเก่านะครับโรย เพื่อให้เขาชินกลิ่นนะฮะแล้วก็รู้สึกปลอดภัยมันก็จะเริ่มเดินเดินลงไปนะฮะทำไมผมถึงไม่กบ ตัว ลงไปเลยชักทีเดียวนะครับเพราะว่าเพื่อจะสังเกตเอ่อเขาเรียกว่าอะไรผมจะดูสุขภาพของหนอนนะฮะว่าเนี่ยอย่างเงี้ยมีอาการเดินลงไปช้าฮะมันยังยังไม่ไม่เต็มร้อยหรือว่าอาจจะแบบปรับตัวช้าอะไรเงี้ยครับเพื่อดูตรงนั้นนะฮะต้องใช้เวลาสักนิดนึง อ่าอันนี้ตั้งแต่ผมเลี้ยงมานะครับที่ผมเจออาการนี้ก็คือไม่ไม่ยอมขยับตัวเลยนะครับอันนี้ผมรอมาสักพักแล้วนะครับเขี่ยยังไงก็ไม่ไปก็ถ้าด้วงอาการนี้คือค่อนข้างอันตรายนี้เราต้องเฝ้าระวังนะฮะอันนี้เดี๋ยวผมจะทำอะไรไม่ได้แหละครับแต่ว่าเดี๋ยวกบดูแล้วเดี๋ยวเฝ้าระวัง สองสาม เดือนนะฮะแต่ว่าเขายังขยับดีอยู่แล้วก็ดูจากแมทเก่านี่คือยังมีแบบอ่าเป็นมูลเขาครับเป็นขี้เขานั่นเองนะฮะก็คือถ้ายังมีขี้ได้ประมาณนี้ก็เยอะอยู่ก็แสดงว่าพอใช้ได้เดี๋ยวผมจะกบ แล้วก็ปล่อยเขาไปพักดูอาจจะแบบแปลกที่หรือว่าอาจจะเป็นนิสัยของด้วงตัวนั้นๆนะฮะอ่ะเดี๋ยวอันนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาร์กไว้แล้วเดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันไปพร้อมๆกันนะฮะว่าตัวนี้จะจะใช้เวลาในการกินแมทนานไหมกี่วันนะฮะแล้วก็ปิดฝา นี่อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวเมียกันต่อเลยครับผม ดูสิโอ้ยตัวเมียทำไมมันใหญ่โตโมโหลานอย่างนี้ใหญ่กับตัวผู้มากนะครับคนละเรื่อง <laughs> แสดงว่าตัวผู้นั้นมีมีอาการก็แสดงว่าผมเดาเดานะครับผมเดาว่ามีอาการแบบผิดปกตินิดหน่อยนะฮะอาจจะโดนรบกวนหรือว่าอาจจะอากาศอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยครับทำให้ตัวเขาหดเล็กลงหรือเปล่าโดยปกติมันต้องแบบนี้นี่ตัวเนี่ยยังกับฝ่ามือผม <laughs> ด้วงจะดู เพศได้ก็ต่อเมื่อเอ่อเข้าระยะ แอล สาม นะครับ หรือประมาณ สาม เดือนขึ้นไปนะฮะ ถึงจะรู้นะครับว่า สาม เดือนก็คือต้องตัวอย่างนี้เลยครับ ใหญ่อย่างนี้ อันนี้คือสมบูรณ์มากครับ นี่คือขยับแบบพร้อมกินอย่างเดียวเลย แล้วก็ด้วงที่เท่าที่ผมสังเกตนะฮะ ด้วงที่แบบสุขภาพดีเนี่ย ดินไม่ค่อยติดตัว ดินจะติดตัวน้อยๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ เหมือนเหมือนตัวนี้เลย แค่ปัดๆก็แบบตัวมันเป็นเลื่อมครับ เลื่อมตึงแบบนี้ครับ เลื่อมเลื่อมตึงๆ แล้วก็ขาวๆ เมื่อกี้ออกสีแปลกๆ ห้าสิบสาม เมื่อกี้อยู่ที่ สามสิบห้า ฮะ ตัวเลขกลับกันคนละเรื่องเลยฮะ ห้าสิบสาม กรัมนะฮะ ตัวผู้เมื่อกี้ สามสิบห้า เองนะฮะ โอ้โห ต่างกันแบบ คนละเรื่องเลยครับ แล้วเราก็วางลงไปเลย เอ่อที่น้องด้วงหันมาหน้าทำหน้าแบบนี้นะครับ อันนี้คือเขาพร้อมจะขู่ครับ เขาจะกัดเราฮะ แหม อ่าเดี๋ยวเราก็เหมือนเดิมครับรอ เอ่อเท่าที่เช็คดูเมื่อกี้นะครับ ตัวผู้นะครับ มีอาการผิดปกตินิดหน่อย ก็คือไม่ยอมลงไปกินแมทโดยปกติ อย่างตัวเมียก็ใช้เวลาเยอะ แต่ว่าตัวผู้เนี่ยไม่ขยับเลย เหมือนตัวเมียครับ ตัวเมียนี่สักพักหนึ่งเขาก็ยังขยับหนวดให้เราเห็นว่าเออกำลังดมสำรวจอยู่นะ แล้วเขาก็ค่อยๆลงไปนะครับ ใช้เวลาประมาณเกือบ ยี่สิบ นาที ส่วนตัวผู้นี่นิ่ง นิ่งแบบไม่ขยับเลยก็น่าเป็นห่วง เดี๋ยวเราไปลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าน้องเขาจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม
One eternity later.
นี่นะครับ เนื่องจากมันร้อนนะครับ ผมก็เลยต้องมาเปิดฝาไว้นะครับ ตัวหนอนนะครับ ตัวอ่อนมันขึ้นมาข้างบน ซึ่งอุณหภูมิที่เหมาะกับน้องชนิดนี้นะครับ อยู่ที่ ยี่สิบ นะครับ ถึง ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก ได้แค่นี้นะฮะ เอ่อ กลางวันผมเปิดแอร์ กลางคืนผมปิดแอร์ พอปิดแอร์เนี่ย กลางคืนเนี่ย เป็นเวลา สิบ ชั่วโมงเนี่ยครับ มันก็ร้อนจนถึง ยี่สิบเก้า องศา ซึ่งไม่ดีเลยครับ อันนี้ต้องระวังแล้ว ผมก็ต้องเปิดแอร์นานขึ้นอีกหน่อย นี่เดี๋ยวเราไปดูอีกตัวหนึ่งกันครับ อันนี้น้อง Elephas ตัวผู้นะฮะ เมื่อกี้กล่องกล่องนี้ตัวเมียนะ นี่ตัวผู้ก็มีขึ้นมาเหมือนกันครับ แมทแบบติดฝา แมทเรียบๆนี่อันตรายนะฮะ เนี่ย แบบนี้อันตรายมากนะครับ เพราะว่า มันถ้าถ้าอย่างเงี้ย มันยังมีคุยมีอะไรให้เราเห็นเรายังมองว่ามันยังปกติอยู่อะไรอยู่ได้นะครับ อ่ะ นี่ครับ เรียบร้อย น้องตายเลย โอ้ไปแล้วครับหนึ่ง เซ็งเลยครับเป็นไปได้อยู่แล้วนะครับคืออันนี้ผมไม่ได้ทำอะไรเขานะครับ โอเคครับนี่ก็ผ่านไปประมาณเก้าสิบวันเก้าสิบเอ็ดวันแล้วนะครับกับเจ้า Elephas นะฮะ อันนี้ก็อายุก็จะอยู่ที่ประมาณเดี๋ยวขอดูโพยแป๊บอายุก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยเก้าสิบสี่วันนะครับจากเอ่ออายุเต็มก็คือเจ็ดร้อยสามสิบบวกลบนะครับส่วนอันนี้เราก็จะเหลือแค่ตัวเมียเนอะส่วนตัวผู้ไม่ต้องห่วงครับผมหาไว้แล้ว <laughs> เดี๋ยวไว้รอติดตามน้องใน part หน้านะครับอันนี้เป็น part หนึ่งก็จะมาแนะนำวิธีเลี้ยงแล้วก็แนะนำตัวเขาก่อนนะฮะเดี๋ยวใน part หน้านะครับเราก็มาดูกันว่าน้ำหนักเขาเพิ่มขึ้นไปเท่าไหร่แล้วก็ตัวผู้จะน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่นะครับอันนี้ตัวการเลี้ยงด้วงนะครับสำคัญอยู่ที่น้ำหนักนะฮะว่าจะได้ตัวใหญ่หรือตัวเล็กมันก็อยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยจะพูดเรื่องน้ำหนักเยอะหน่อยนะครับเดี๋ยวอันนี้เราผ่านไปเก้าสิบวันแล้วจากที่ดูนะครับมันยุบไปเยอะเหมือนกันนะครับจากกล่องนะครับผมวางไว้ประมาณนี้นะฮะอันนี้มันย่อยยุบลงมาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของกล่องอ่าจากที่ให้ไปก็ประมาณนี้ผมก็พอใจแล้วแล้วเดี๋ยวถ้าเราไม่รื้อเลยเนี่ยเป็นอะไรไหมถ้าปล่อยไว้อีกก็ได้ครับแต่ผมคิดว่ามันไม่ดีมันจะเกิดการอะไรอ่ะเกิดการหมักหมมเกิดแก๊สเกิดของเสียอะไรเงี้ยครับเราก็ต้องเอาแม็กออกมาคายใช่ไหมครับเปลี่ยนแมทใหม่ให้เขาอย่างนี้มันจะทำให้เหมือนเราอาบน้ำทุกวันอ่ามันก็สดชื่นกว่าอยากกินกว่าเจริญอาหารกว่าอย่างนี้นะครับอ่าเดี๋ยวก่อนไปทำนะครับก็อย่าลืมครับต้องกดติดตามผมก่อนกดไลค์กดแชร์ถ่ายทั้งเก้าสิบวันนะครับนะถ่ายนานนะครับแล้วก็เดี๋ยวยังมีต่อใน part หน้าคอยติดตามเจ้า Elephas นี้ด้วยนะครับอย่าลืมนะติดตามกดติดตามให้ด้วยกดถูกใจให้ด้วยนะครับกดแชร์ได้ยิ่งเยี่ยมเลย โอเคเราไปดูกันครับผม อันนี้นะครับถ้าเราเห็นดินข้างบนอย่างเงี้ยครับแห้งแบบนี้นะเราต้องใส่น้ำนะครับจะเห็นว่ามันจะมีดินสองสีเห็นไหมอันนี้คือผมเติมน้ำลงไปอันนี้ที่เป็นสีจืดๆเนี่ยซีดๆเนี่ยก็คือมันไม่ได้น้ำนะครับมันแห้งเกินไปนะครับอ่ะเรามาดูกันเลยครับผม โอเคโอ้โหตัวเหมือนใหญ่ขึ้นด้วยนะ เป็นไง เออเออเออเขากัดตัวเองครับผม เนี่ยครับเป็นเรื่องที่ต้องระวังกันเลยนะครับเนี่ยกัดตัวเองต้องต้องปล่อยให้เขาคายนะครับ เดี๋ยวผมต้องปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนอันตรายแล้ว ถ้าเขากัดตัวเองอย่างนี้นะครับโอกาสนะครับไม่ดีเลยยอมยอมให้กัดเรายังซะดีกว่าแย่แล้ว นี่ครับตอนนี้ผมต้องเอานิ้วแหย่เข้าไปแทนนะครับให้เขากัดตรงนิ้วผมนี้แทนนะครับ อันนี้อันตรายมากนะฮะยอมเจ็บดีกว่า นี้ไม่ค่อยดีครับโอกาสทำให้เป็นแผลแล้วก็มีโอกาสถึงตายนะฮะอันนี้เพื่อนๆน้องๆก็ระวังกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมต้องล้างดูแผลกันหน่อย ตรงนี้นิดนึงนะฮะที่เป็นรูดำๆไม่รู้ในกล้องจะเห็นไหม ปลายนิ้วผมเนี่ยที่มันจะเป็น กัดตัวเองในนี้ต้องปล่อยให้เขากัดอย่างนี้ดีกว่าอ่ะเดี๋ยวเราไปดูน้ำหนักเขากันครับผม ยังไม่เลิกกัดอีกโถไอ้บ้าเอ้ย กลัวจะปล่อยตอนชั่งน้ำหนักแล้วมันจะยังขย่ำอยู่เออดีเอากัดเข้าไป น้ำหนักอยู่ที่ห้าสิบสองกรัมนะครับน้ำหนักเก่าอยู่ที่ห้าสิบสามมานี่ถือว่าน้ำหนักไม่ขยับเขยื้อนเท่าไหร่นะฮะนี่ <laughs> กัดขาดเลยแหม อ่ะเราไปปล่อยกัน โอเคในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ส่วนน้องตัวผู้ที่ตายไปนะครับผมคิดว่าเนื่องจากสาเหตุมาจากการเคลื่อนย้ายนะฮะเพราะว่าอากาศร้อนๆอย่างนี้เดี๋ยวขอเปลี่ยนด้านนิดนึงเนื่องจากสาเหตุนะครับมาจากอากาศร้อนนะครับในช่วงนี้แล้วก็ตอนเคลื่อนย้ายมาเนี่ยอุณหภูมิค่อนข้างที่จะเปลี่ยนเยอะมากครับจากห้องแอร์ใช่ไหมครับห้องควบคุมอุณหภูมินะฮะเอ่อเดินทางดีกว่าระหว่างเดินทางครับอุณหภูมิก็จะสูงขึ้นนะครับร้อนครับจากห้องเย็นๆนะครับมาอยู่อากาศร้อนๆก็ลองคิดดูครับแล้วเขาเป็นตัวอ่อนนะเขาเลยบอบบางอ่อนแอนะครับก็เลยมีสิทธิ์ทำให้อาการไม่ดีเหมือนดังต้นคลิปที่ผมถ่ายไว้นะฮะแล้วก็ประกอบกับว่ามาอยู่ที่ผมเนี่ยผมก็เปิดแอร์ในกลางวันนะฮะเพื่อควบคุมอุณหภูมิไม่ให้ร้อนเกินไปแล้วก็ปิดในกลางคืนนะฮะเพราะว่าไม่งั้นก็สู้ค่าไฟไม่ไหวนะครับการควบคุมอุณหภูมินะครับก็จะให้อยู่ในคอนโซลนี้ครับอยู่สีเขียวนะครับทำยังไงก็ได้นะฮะให้อยู่ในห้องอุณหภูมิที่มันอยู่ในสีเขียวก็คือไม่เกินยี่สิบห้าองศาครับไม่แล้วก็ไม่ต่ำกว่าเอ่อสิบแปดองศานะฮะก็อยู่ที่ประมาณนี้เลยไม่ร้อนไปไม่เย็นไปจะพอดีกว่านะฮะส่วนท้ายคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกว่าจะถ่ายจบคลิปนึงก็หลายเดือนนะเป็น สองสาม เดือนขึ้นไปนะครับแล้วก็พวกนี้เป็นใช้เวลานานนะครับแล้วก็คอยติดตามน้องใน part หน้าด้วยครับว่าน้องจะยังมีชีวิตอยู่ดีไหมเพราะเนื่องจากเมื่อกี้นะฮะ กัดก้นตัวเองครับโอ้ไอ้บ้าเอ้ย <laughs> ก็คอยติดตามน้องด้วยนะครับว่าต่อไปเขาจะอยู่รอดจนถึงฟักออกมาเป็นตัวไหมนะฮะสุดท้ายนี้ครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมจนจบคลิปนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสุดท้ายนี้นะฮะเราเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย